สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของเนย์ม่าร์กันอีกดีกว่า หลังจากที่เราได้พูดกันไปแล้วนะครับผมว่าเขาเองเนี่ยจะได้รับเงินเยอะมากมายมหาศาลมากๆ จากการที่เขาอ่ะเดินทางไปเล่นให้กับอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียนะครับผมโดยค่าเหนื่อยของเนย์ม่าร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านต่อปีนั่นเองนะครับผม แปดสิบ ล้านนี่ไม่ใช่ แปดสิบ ล้านบาทนะครับแต่มันคือ แปดสิบ ล้านยูโรต่างหากนะครับผมตีเป็นเงินไทยออกมาเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยที่ได้จากซาอุเนี่ยมันไม่ต้องเสียภาษีนะครับผมก็คือได้รับเต็มๆเลยนั่นเองถ้าอยู่ที่ยุโรปเนี่ยโดนภาษีอ่วมเลยถูกไหมคราวนี้มาซาอุเนย์ม่าร์ก็รับทรัพย์เต็มๆเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเนย์ม่าร์ก็รวยมากๆอยู่แล้วนะครับผมแต่เอาจริงๆนะมาอัลฮิลาลเองอะหลายๆคนก็อาจจะมองว่าไปซาอุที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างเคร่งเรื่องแอลกอฮอล์เรื่องอะไรแบบนี้เนาะแล้วเนย์ม่าร์เป็นนักเตะสายปาร์ตี้อะเนย์ม่าร์จะอยู่ได้อย่างนั้นหรอจริงๆแล้วเนี่ยอัลฮิลาลเองอ่ะก็มีตำแหน่งอยู่ใกล้กับบาเรนแบบสุดๆเลยเรียกได้ว่าขับรถไปแป๊บเดียวเนี่ยก็ถึงแล้วแล้วที่บาเรนเองเนี่ยนะครับเขาก็ชิลๆนะครับผมไม่ได้เคร่งเหมือนกับซาอุก็มีการขายแอลกอฮอล์มีการขายอะไรกันได้นะครับผมก็ไปปาร์ตี้ที่บาเรนได้นะแล้วซาอุเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะจัดความสะดวกสบายให้กับเนย์ม่าร์แบบจัดเต็มเลยนั่นเองนะครับกลายเป็นว่าเนย์ม่าร์เนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมใช้ชีวิตเยี่ยงพระราชาเลยก็ว่าได้โดยอย่างแรกเนี่ยนะครับผมเขาแทบจะไม่ต้องเดินทางเองเลยด้วยซ้ำนะครับนอกจากสัญญาที่มีมาให้แล้วเนี่ยให้เงินจำนวนมหาศาลแล้วถูกไหมอัลฮิลาลเองเนี่ยยังมีเครื่องบินส่วนตัวมาให้กับเนย์ม่าร์ด้วยนั่นเองและเครื่องบินส่วนตัวนี้สามารถใช้เมื่อไหร่ใช้ไปไหนก็ได้ไม่ใช่ว่าต้องใช้ไปกับสโมสรหรือว่าบินไปเตะบินไปซ้อมอย่างเดียวเท่านั้นจะบินไปที่ไหนก็ได้เลยนะครับคือเหมือนเอาไปเลยเครื่องบินพร้อมคนขับจะบินไปอะไรยังไงก็ตามใจเลยนะครับผมตรงนี้เองนี่ก็จัดแบบโคตรโหดเลยนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีคฤหาสน์ขนาดใหญ่ให้พร้อมกับเจ้าหน้าที่ดูแลต่างๆอีกมากมายตรงนี้เองก็ทำให้เนย์ม่าร์ไม่ต้องเสียค่าบ้านนะครับผมก็จัดบ้านอย่างหรูให้เลยนะแล้วก็นอกจากค่าบ้านแล้วเนี่ยนะครับผมค่าเครื่องบินแล้วเนี่ยจัดให้เต็มเลยถูกไหมก็จะมีเงินโบนัสให้ด้วยนะครับผมโดยหากเนย์ม่าร์เนี่ยเล่นกับอัลฮิลาลนัดไหนและอัลฮิลาลชนะจะได้โบนัสอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ยูโรต่อเกมนะครับผมก็ประมาณ สาม ล้านบาทนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมยังมีงบโปรโมทประเทศซาอุให้ด้วยนั่นเองนะก็คือเวลาเนย์ม่าร์ลงรูปเนี่ยนะครับผมที่เป็นรูปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศซาอุดิอาระเบียหรือว่าจะเป็นการโปรโมทสโมสรเนี่ยก็จะได้รับโบนัสไปเลยนะครับผมอยู่ที่ราวๆ ห้าแสน ยูโรหรือ สิบเก้า ล้านบาทนั่นเองคือไม่ต้องเตะบอลก็ได้เงินก็ได้ถูกไหมโพสต์รูปอย่างเดียวเนี่ยก็ได้ตังค์ก็ได้นะครับผมหรือว่าลงไปไม่ต้องยิงเนี่ยทีมชนะก็ได้โบนัสเพิ่มอีกสามล้านเรียกได้ว่าจะรวยไปไหนเนี่ยตัวของเนย์ม่าร์นะครับผมแต่ที่งงกว่าก็คือซาอุมึงรวยไปไหนเนี่ยนะครับโคตรรวยจริงๆเลยนะครับผมป๋าสุดๆเปย์สุดๆเลยนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วแล้วนี่ก็เป็นดีลของเนย์ม่าร์กับสิทธิพิเศษที่เขาได้ในการไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียนั่นเองท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ